น้ำมาแล้วเจ้าสู
ครับ อยู่ในช่วงธีรวัฒน์อ่านข่าวนะครับผมนายธีรวัฒน์
แค่อย่างน่า
นี่
ประสุทธิ์นะครับเป็นผู้ประกาศข่าวในวันนี้
เปิดน่ะกำลังศึกษาเกี่ยวกับต้นฉำฉาในสันกำแพงสายเก่า
ครับสำหรับข่าวเด่นวันนี้นะครับ ไปดูกันที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับผมนี่ครับ
มันเหลือน้อยขนาดแล้วจะพอแล้ว
ต้นชำชานะครับบนถนนสันกำแพงสายเก่านะครับผมเมื่อก่อนเนี่ยมีต้นชนิดนี้นะครับอยู่ราวๆประมาณ
ไหนไหนพอเหรอ
สวัสดีครับ อยู่ในช่วงธีรวัฒน์อ่านข่าวนะครับ และผมนายธีรวัฒน์ประสุทธิ์นะครับ เป็นผู้ประกาศข่าวในวันนี้ครับสำหรับข่าวเด่นวันนี้นะครับ ไปดูกันที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ผมนี่ครับ ต้นฉำชานะครับบนถนนสันกำแพงสายเก่านะครับ ผมเมื่อก่อนเนี่ยมีต้นชนิดนี้นะครับอยู่ราวๆประมาณ หกร้อย กว่าต้นนะครับ แต่ปัจจุบันต้นฉำชาเนี่ยกำลังป่วยหนักนะครับ ผมจากข้อมูลสำรวจเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับการสำรวจโดยสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมจังหวัดเชียงใหม่ อาสาสมัครพิทักษ์ยางนา และเครือข่ายเขียวสวยหอม พบว่าจำนวนของต้นฉำฉา หรือจามจุรีบนถนนสันกำแพงสายเก่า มีทั้งหมด สองร้อยสาม ต้น บนพื้นที่ของตำบลหนองปลาข้าง สันกลาง ต้นเปา และสันกำแพง และนี่ครับแผนภูมิแสดงสภาพสุขภาพของต้นฉำฉาครับ เนี่ยครับ มีต้นไม้ที่มีเข้าข่ายสีส้ม ซึ่งหมายความว่ามีอาการป่วยจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ต้น มากกว่านั้นพบว่าที่เหลือจำนวน สี่สิบแปด ต้น เข้าข่ายมีปัญหาสุขภาพสีแดง ซึ่งหมายถึงอาการขั้นวิกฤต อย่างไรก็ตามด้วยนะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันดูแลต้นนี้นะครับ เพราะว่ามันสำคัญกับคนในพื้นที่มากๆ และกับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
โอ้แต่กะเหลือเจอขนาดหอนึกว่าผมมีเจ้าของเลย
เนี่ยต้นใหญ่ขนาดเลย
ที่อย่างต้องอนุรักษ์ตัวเด้
ก็เพราะว่าเชียงใหม่เฮาอ่ะ เขาบอกว่ามีพื้นที่สีเขียวแถมสิบแปดเปอร์เซ็นต์เนี่ยแต่ความจริงอะเราจะต้องได้สักสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ซึ่งมันถือว่าน้อยมากเราควรที่จะปลูกต้นไม้เพิ่มหรือว่าอนุรักษ์แบบ กักเก็บพลังงานหรือว่าช่วยกันแบบ ประหยัดพลังงานอะ
โอ้ขาดการจราจรนะเอ๊ะแล้วระบบใหม่มาได้กันนี้
ก็การจราจรอะ อย่างทุกวันเนี่ยอ๋อยกตัวอย่างเช่น การตัดถนนเลนใหม่ เกิดขึ้นเพื่อความสะดวกสบายถูกก่อ เฮาอ่ะก็เลยต้องปรับความสะดวกสบายให้อยู่ร่วมกับธรรมชาติให้ได้ ซึ่ง การที่เฮาอ่ะจะไปตัดแล้วปลูกใหม่อ่ะเฮามองว่าเฮามีของดีอยู่แล้วอ่ะทำไมเฮาจะต้องไปเริ่มจากศูนย์ทำไมเฮามาดูแลแล้วทำให้มันดีกว่าเดิม
เออแต่กะเห็นต่างประเทศนะแล้วนักวิทยาศาสตร์นะมันน่าประท้วงนะ โลกเราเนี่ยอยู่ได้เห็นสามถึงสี่ปีเลยนะห้าปีด้วยซ้ำเนี่ยธรรมชาติเราเนี่ยถูกทำลายอ้าวเราช่วยต้องช่วยประหยัดพลังงานนะช่วยกันปลูกต้นไม้แล้วแหละ
เฮาก็ต้องเริ่มประหยัดทรัพยากรแล้วก็เริ่มปลูกต้นไม้กันได้ละเนาะ
เนาะ ป่ะเราไปปลูกต้นไม้กันเถอะป่ะ